เอาไปเลยที่คอรมอกันบ้างครับได้ยินชอบน้องริบิน
ค่ะ
ในหลักการนะครับให้ใช้งบประมาณเพิ่มเติมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพื่อดำเนินโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ โดยคอรมอนะครับอินชอบในทางการจัดทำงบประมาณนะครับปฏิทินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับตามที่สำนักงบประมาณได้เสนอโดยงบประมาณรายจ่ายเนี่ยมีทั้งเม็ดเนี่ยสามล้านที่แสนแปดหมื่นล้านล้านบาทนะครับโดยสำนักงานงบประมาณเองได้จัดทำงบประมาณแล้วนะครับคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ดเหลือประมาณลงทุนไม่อยู่ประมาณสักห้าแสนล้านเท่านั้น
อืม อืมค่ะ
พอพนันเนี่ยก็เพื่อให้ใช้จ่ายได้ทันจึงเสนอพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นวิธีการบริหารจัดการงบประมาณเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่จะเพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันและก็เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ค่ะจะดำเนินการโดยใช้งบประมาณเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นี่แหละค่ะผูกพันกับใช้การใช้งบประมาณของรัฐ ซึ่งถ้าว่าการอนุมัติเนี่ยของครม.เนี่ยผ่านแล้วค่ะ
อืม
ก็จะเสนอเข้าสู่ขั้นตอนสภาภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
อืม อืม
อีกทางยังคาดว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี่ค่ะ ก็สามารถทำเป้าหมายภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าจะมีส่วนผลักดันให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี นี่แหละ
ครับ
ขยายตัวได้เพิ่มเติมขึ้นอีกประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็เศรษฐกิจไทยทั้งปีค่ะ ก็จะมีการขยายตัวได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะที่ทางรัฐบาลก็ได้ออกมาว่าคาดว่าปีเนี้ย
อืม
ในเดือนสิงหาจะเซ็ตโครงการนี้แล้วก็สามารถใช้ได้ค่ะ
อืมครับ อืม
อ่ะ